สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงนี้เป็นแปลงปลูกของคุณบัวลอยนะครับอันนี้ปลูกไปกี่ต้นฮะ
500
500ต้นใช่ไหมฮะแล้วแปลงเมื่อกี้ที่เราปลูก
800
800นะครับก็รวมเป็นพันกว่าต้น
ครับผม
ท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับแห้งแล้งมากเลยเมื่อกี้เราไปดูแปลงนู้นเนาะนั่นก็ขาดน้ำใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ปัญหาหลักของที่นี่เลยคือขาดน้ำนะ
ขาดน้ำครับ
ขาดน้ำแล้วก็สภาพดินเนี่ยก็ไม่ค่อยจะอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับเพราะเราผ่านมาเมื่อกี้นะครับเรามาทางอำเภอคงอำเภอคงนี่รู้สึกว่าอันนั้นก็แล้งเหมือนกันฮะแต่ว่าไม่ถึงขนาดนี้ที่นี่หนักเลย
ใช่ครับ ที่นี่หนักครับโนนไทยหนัก
โอ้หนักเลยแล้วดินเค็มบ้างครับครับข้างล่าง
ส่วนนี้ไม่เค็มครับ
ส่วนนี้ไม่เค็ม
ส่วนนู้นเค็ม
อ๋อส่วนนู้นเค็ม
ครับผม
มีหน้านะฮะส่วนนู้นเค็มนะครับถ้ามันดินเค็มนี่มันก็ลำบากหน่อยนะฮะการเจริญเติบโตอาจจะช้าหน่อยแต่ถามว่าตายไหมท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าไม่ตายนะมันก็ไปได้ดีนะครับก็รอฝนนะฮะ
ส่วนนี้ไม่ตายครับ ใช่ครับ
รอฝนเดี๋ยวถ้าฝนมานี่น้ำชุ่มไหมฮะแถวนี้
รอฝน ชุ่มครับ
ชุ่มเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะมีบาง
อันนี้จะชุ่มนานกว่าสวนนู้น
อ๋อส่วนนี้มันก็เลยแบบว่าน่าจะเป็นหน้าดินลึกหน่อยนะครับหน้าดินแบบมันมีหน้าดินเยอะนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ท่านผู้ชมครับตัวนี้ปลูกมากี่ปีนะฮะ
ใช่ครับ ปีกว่าครับ
ปีกว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง1นิ้วนะครับถ้าปีกว่าๆนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับแบบนี้ถือว่าการเจริญเติบโตเนี่ยก็ติดตามปกตินะครับตามปกติ10 ปีขายได้เลย
ใช่ครับ
คุณบัวลอยเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่อเมริกาครับ
อยู่อเมริกาเลยอันนี้ซื้อที่ดินไว้
ใช่ซื้อที่ดินไว้แล้วก็
ซื้อที่ดินไว้ก็เลยไม่รู้จะปลูกอะไร
ใช่ครับ
นะฮะถ้าปลูกอ้อยปลูกมันปลูกอะไรก็
มันหลายปีครับ
มันเป็นรายปีเนาะมันไม่ใช่ไม้ยืนต้นไม้ยืนต้นระยะยาวท่านผู้ชมใครที่อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ซื้อที่ดินไว้นะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าเราปลูกอย่างอื่นเนี่ยมันก็ดูแลยากลำบากนะครับถ้าจะปลูกไม้ยืนต้นไม้ยืนต้นที่มีมูลค่าเพิ่มสูงแบบตัวนี้คุ้มค่านะท่านผู้ชมคุ้มค่าแน่นอน1ไร่1ล้านบาททำได้แน่นอนนะครับ10ไร่10ล้านบาททำได้แน่นอน
ใช่
แต่ก็ต้องดูแลนะครับช่วงแรกปีแรกนี่อาจจะต้องดูแลอันนี้ปลูกแบบไม่ได้ค้ำไม้เลยใช่ไหม
ไม่ครับไม่ได้ค้ำ
ก็ไม่ต้องค้ำเลยแบบนี้ถือว่าโอเคนะ
มีค้ำทีแรกครับแต่ตอนนี้ถอนออกแล้ว
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวครบ1ปีไปปุ๊บเดี๋ยวเราก็ตัดแต่งกิ่งซะหน่อยนะครับตัดแต่งกิ่งจากข้างล่างขึ้นมาสักประมาณเมตรหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ปีที่2นะครับปีที่2เขาจะโตกว่านี้สูงประมาณสัก3เมตร4เมตรเราก็ค่อยแต่งขึ้นมาถ้าปีที่2ค่อยแต่งขึ้นมาอีกเมตรหนึ่งกลายเป็น2เมตรนะฮะ แต่งปีละเมตรนะครับแต่งนี่หมายความว่ากิ่งไหนที่มันเยอะๆนะครับกิ่งไหนที่มันเยอะๆมันเป็น2กิ่ง2ง่ามอย่างเงี้ยเราตัดทิ้งได้เลยนะฮะตัดทิ้งได้เลยขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งให้มันเข้าฤดูฝนจริงๆก่อน ให้เข้าฤดูฝนให้แบบเขาตั้งตัวติดดีๆนะครับตัวนี้จะไถใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไถอีกรอบนึงแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ไถ ใช่ครับไถแล้วก็แต่งใต้ต้น
ถ้าไถ ครับ
เราจะเอาผ้า มีผ้ามาคลุม
อ๋อกันหญ้าโอ้สุดยอดถ้าแบบนั้นก็คือกันหญ้าได้เนี่ยเอาหญ้าอยู่นี่จบเลยนะครับแปลงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าผมดูอัตราการรอดนะฮะก็เยอะนะครับอัตราการรอดนี่สูงหมายความว่าจะตายนี่อาจจะมีบ้างแต่น้อยนะครับน้อยมาก
ใช่ น้อยครับส่วนนี้น้อย
ส่วนนี้น้อยแต่ส่วนเมื่อกี้นี่มีตายเพราะแรงเนาะหรือว่าตัวนั้นยังไม่ตาย
ไม่ตาย แรง ไม่ตายครับ
ไม่ตายใช่ไหมฮะคือมันทิ้งใบแล้วก็
มัน มันทิ้งไปแล้วมองไปเหมือนตายแต่
เหมือนตาย
พอฝนลงปุ๊บมันก็จะเขียว
ครับผม
เหมือนเดิม
ครับตัวนี้นี่คุณบัวลอยซื้อมาจากที่ไหนครับ
บริษัทนี่แหละครับ
หงมู่ใช่ไหมฮะของหงมู่ของเรามาติดตามนะครับท่านผู้ชมเราติดตามเกษตรกรผู้ปลูกแน่นอนนะครับติดตามลูกค้าที่ใครที่ปลูกไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ77จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่เราไม่ไปนะครับเราไปติดตามลูกค้าแน่นอนคุณบัวลอยก็โทรมานะครับโทรมาคุยกันกับทีมงานเนี่ยแหละว่ายังไงก็ต้องมาเยี่ยมนะไม่เยี่ยมไม่ได้นะ
ใช่ครับ อ๋อครับผม
มาแน่นอนครับถ้าเราได้มาผ่านมาทางนครราชสีมาแล้วก็มาแวะเมื่อเช้าก็นครราชสีมาวันนี้โคราชทั้งจังหวัดทั้งวันเลยวันนี้เราจะไปหนองบุญนาคต่อ
ทางนู้นก็มีปลูก
โอ้เยอะครับมันเป็นหมื่นต้น
โอ้
เจ้าหนึ่งเป็นหมื่นต้นเลยทางนู้นนะครับ ก็เป็นเจ้าใหญ่เจ้าของโรงสีใหญ่เลยนะครับก็ถือว่าโอเคแบบเขาก็ปลูกมา3 ปีแล้วครับตอนนี้สูงไปประมาณ5 เมตรอะประมาณ5 เมตรคือโตละ 3-4 ปีนะครับ 3-4 ปีถือว่าเจ้านั้นก็เป็นเจ้าใหญ่นะครับแล้วปลูกมาเนี่ยตอนนี้สวยงามเป็นสวนเหมือนยางพาราเลยเหมือนสวนแปลงปลูกยางพาราตัวนี้นะครับท่านผู้ชมมันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับในพื้นที่แห้งแล้งแต่ถามว่าทนแล้งได้ไหมนี่ทนแล้งนะ
ทนครับทน
เหมือนมันจะตายมันไม่ตายเนาะ
ทน ทนครับพอมีฝนมีอะไรมามันก็
ฟื้นมาหมดเลย
ฟื้นขึ้น
ฟื้นมาหมดเนี่ยแตกใบอย่างนี้นะครับ
ใช่
ทนแล้งท่านผู้ชมทนแล้งสิ่งที่เขาไม่ชอบอย่างเดียวก็คือน้ำขังน้ำท่วมนะฮะถ้าน้ำขังน้ำท่วมเนี่ยมันจะโตช้านิดนึงตัวนี้นะครับมันจะเป็นนิสัยแบบนี้แต่ไม่ชอบน้ำเยอะนะ
อ๋อ
แล้วก็ชอบปุ๋ยนะครับถ้าตรงไหนที่มีปุ๋ยดีเคยเป็นคอกไก่คอกหมูคอกวัวมาก่อนเนี่ยรับรองว่าโตแบบโอ้โหอภิมหาโตเลยโตเร็วมากเคยรู้เกี่ยวกับไม้ชนิดนี้ไหมฮะอันนี้คือไม้จริงๆของเขา
ยัง ยัง
ลายสวยไหมฮะ
สวยครับ
สวยอันนี้ของจริงนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือไม้ที่เราปลูกเองที่จังหวัดน่านนะครับ10 ปีนะครับท่านผู้ชมข้างในแก่นไม้จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เนี่ยกิโลกรัมละ500 บาทก็คือว่าเป็นแก่นไม้เนี่ยมีเท่าไหร่ซื้อหมดนะครับตั้งแต่เง่าขึ้นไปเลย นะกิโลกรัมละ500 บาทต้นหนึ่งก็ตกประมาณ 1-20,000 บาทประมาณนี้ 1-20,000 บาทท่านผู้ชมถ้ารวมๆแล้วกี่ต้นนะฮะ ที่ปลูกไป
1,300
1,300 ก็ประมาณ13 ล้านนะครับท่านผู้ชม13 ล้านบาทกับพืชชนิดหนึ่งที่เราปลูกในพื้นที่ของเรานะครับให้มันโตเองค่อยๆโตเนี่ยนะมันก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ กับการรอคอยนะครับเวลา10 ปีผ่านไปตัวนี้ปีกว่าๆก็เหลืออีก8 ปีกว่านะฮะ 8 ปีกว่าที่จะสามารถขุดขายได้ตัดขายได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูแลนิดนึงนะครับต้นกล้าทุกต้นของคุณบัวลอยเนี่ยบอกเลยนะครับว่าขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรแบบนี้ท่านผู้ชมนี่มีใบนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเอกสารนะครับเอกสารจากกรมวิชาการเกษตรนะครับเขาเรียกว่าใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะพันธุ์พืชอนุรักษ์นะครับเนี่ยออกให้กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์แล้วเรามอบใบนี้ให้กับคุณบัวลอยเรียบร้อยนะครับส่วนใบนี้นะครับก็เป็นเอกสารจากกรมป่าไม้นะครับท่านผู้ชม วันที่ 4 เมษายนนี้เองนะครับลงนามโดยรองอธิบดีกรมป่าไม้นะครับว่าอันนี้ก็คือขอชี้แจงนะครับเกี่ยวกับพันธุ์พืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้นไม้ตัวนี้นะครับเขากรมป่าไม้นี่ก็บอกมานะครับว่าตัวนี้ไม่ได้ขึ้นกับกรมป่าไม้นะครับไม่ได้ขึ้นกับกรมป่าไม้ไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามของประเทศไทยมันเป็นพยุงแต่พยุงถูกกฎหมายนะครับสรุปแล้วก็คือเนี่ย2ใบเนี่ยจาก2กระทรวงนะ2กระทรวงและยังมีกระทรวงพาณิชย์อีกใบหนึ่งสรุปแล้วก็คือ3กระทรวงนั้นที่เกี่ยวกับพืชชนิดนี้เพราะเราเน้นในเรื่องของการถูกกฎหมายถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นพยุงผิดกฎหมายอีก ไม่งั้นก็จะเหมือนพยุงทั่วไปที่เขาลักลอบตัดกันมันก็แบบนี้แหละมันเป็นพยุงผิดกฎหมายไม่ได้ขึ้นทะเบียนแต่ตัวนี้ขึ้นทะเบียนถูกต้องแน่นอน 100% ฝากบอกคุณบัวลอยด้วยนะครับว่าทางบริษัทดูแลต่อเนื่องนะครับดูแลตลอดนะฮะยังไงก็มาดูแลนะครับเราส่งเสริมเกษตรกรปลูกนะครับไม่ใช่ลอยแพนะไม่มีนะครับเรามีแต่ไปดู77จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่เราไม่ไปไปแน่นอนท่านผู้ชมก็ฝากไว้นะครับตัวนี้1ไร่1ล้านบาททำได้แน่นอน10ไร่10ล้านบาททำได้แน่นอนนะครับ20ไร่20ล้านบาทอันนี้เป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับไม้พยุงถูกกฎหมายแบบนี้ที่ปลูกมาเนี่ยปลูกยากไหมฮะ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับจากพืชชนิดอื่นๆ
ทนทนร้อนทนแล้ง
ทนร้อนทนแรง
ใช่
ถ้าเป็นตัวอื่นดีไม่ดีตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้วครับ
ร้อนจัดจริงๆท่านผู้ชมเนี่ยขนาดหญ้านี่ยังหงอยเลยนะฮะขนาดหญ้ายังหงอยเลยตัวนี้ยังเขียวปืออยู่เลยถามว่าอาจจะเหลืองนิดนึงเพราะขาดปุ๋ยนะครับแต่ว่าเราต้องรอฝนนิดนึงเนาะถ้าใส่ปุ๋ยไปตอนนี้ก็ไม่ได้กินอยู่ดี
อ๋อ
นะก็ต้องรอน้ำฝนมานิดนึงไถพรวนนะครับไถพรวนเอากำจัดวัชพืชเรียบร้อยก็เติมปุ๋ยเข้าไปนะครับรับรองเขียวปือสวยงามก็ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมฝากไว้ว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นี่อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรผู้ปลูกแน่นอน 100% นะครับฝากถึงคุณบัวลอยด้วยนะครับว่าทางบริษัทหงมู่ได้มาดูแลเกษตรกรจริงๆนะครับผู้ปลูกจริงเราก็ตามมาดูจริงแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะฮะขอบคุณที่ให้เรามาถ่ายทำรายการวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเกษตรกรทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมสวัสดีครับ